สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของแม่มานทุกๆคนนะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเขาต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ฮานอยเราปังมากนะคะ ฮานอยเราแตกบนล่างนะคะ แตกบนล่างแล้วก็แตกทั้งปกตินะคะ แตกปกตินะคะ แตกปกติแล้วก็พิเศษนะคะ แล้วก็หวยชุดใบสีขาวของหวยแม่มานแล้วก็เลขธูปนะคะ แตกนะคะ บนล่าง คือแบบปังมาก เมื่อวานปังจริงๆ ส่วนหวยลาวเกือบแตก 3 ตัวนะคะ เกือบแตก 3 ตัวนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่มานก็สิมาแจกแนวทางพิเศษนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยรอบวันที่ 27 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ช่วงเที่ยงของทุกๆวันนะคะ ช่วงเที่ยงของทุกวันนะ เป็นฮานอยมัดรวมนะคะ รอบปกติพิเศษ VIP นะคะ ก่อนจะเบิ่งคลิปนะคะ แม่มานก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเอาบุญนะคะ เอาบุญกับแม่มานนะคะ เอาบุญกับแม่มานเนาะ แม่มานให้แนวทางฟรีนะคะ กับ FC ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ แม่มานขอแค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เผื่อว่าเราจะมีโชคหมู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ FC หลายๆท่านนะคะ ที่มีโชคหมู่ร่วมกันกับแม่มานนะคะ ที่ถูกหวยฮานอย แล้วก็ถูกหวยเลขธูป แล้วก็นะคะ เลขธูปเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเลขธูปของแม่มานเกือบแตก 3 ตัวนะคะ แต่ว่าเข้าเลข 2 ตัวเนาะ เราก็มี FC หลายท่านที่เพิ่นถูกแล้วเพิ่นก็โอนน้ำใจทำบุญค่านมนะคะ ค่านมลูกมาให้แม่มานนะคะ อันนี้แม่มานบ่ได้บังคับนะคะ แล้วแต่ตามกำลังและศรัทธา 5 บาท 10 บาทนะคะ 5 บาท 10 บาท เผื่อว่าครั้งหน้าเราจะมีโชคหมู่ร่วมกันอีกในครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วก็หรือว่า FC ท่านใดที่เป็น FC ใหม่ที่บ่ทันได้เคยถูก แต่ว่าอยากจะทำบุญก่อน แม่มานก็ยินดีนะคะ แต่ว่านี่แม่มานบ่ได้บังคับนะ แล้วแต่น้ำใจนะคะ แล้วแต่น้ำใจ ค่านมลูกแม่มานเนาะ ค่าหมึกค่าปากกาแม่มานนะคะ แม่มานอยากจะบอกว่าแม่มานให้หวยฮานอยนะคะ มาแล้วนะคะ 7 งวด แล้วก็เข้า 7 งวดบนล่างนะคะ บนล่างทุกวันนะคะ แล้วก็เข้า มันฮานอยมันจะมีรอบปกติพิเศษ VIP เนาะหวยแม่มาน มันจะเข้า2 ถึง3นะคะ2ถึง3ต่อวันนะคะ บางวันก็อาจจะเข้าทั้งหมดเลย บางวันก็อาจจะเข้าปกติพิเศษ บางวันก็อาจจะเข้าปกติ VIP หรือว่าพิเศษ VIP อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเข้าทุกมื้อ เข้าบนล่างทุกมื้อนะคะสามตัวก็เคยแตกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาแนวทางเมื่อวานมาให้ดูเด้อ เดี๋ยวจะเอาแนวทางเมื่อวานมาให้เบิ่ง อันนี้แนวทางเมื่อวานนะคะ อันนี้แนวทางเมื่อวานเนาะ เลขธูปนะคะ ถ้าผู้ใดได้ติดตามเลขธูปในช่อง YouTube 79 นำโชคนะคะ หวยแม่มานเนาะ แม่มานเขียนไว้อยู่ค่ะว่าเป็นหวยแม่มานเนาะ มันเป็น 782 นะคะ แล้วมันก็ออก 72 72 นะคะ ตัดเล่น 72 ตรงๆ รอบปกตินะคะ 72 ล่างนะคะ 72 ล่าง 72 ล่าง 26 นะคะ แล้วก็เกือบแตก เกือบแตกสามโตตรงเลขลาวนะคะ เพราะว่าเลขลาวมันออก 8 นะคะ 874 นะคะ 874 มันน่าจะว่า 487 478 นำ พอสิได้เข้า 78 87 ให้พี่ให้น้องเนาะ โอ้ย มันมาเข้าตัวหน้า แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้เลขธูปนะคะ เข้าตรงๆ นะคะ เลขธูปผ่านไปนะคะ แล้วก็มันก็มาเข้า 48 นะคะ เพราะว่ามันเข้า 48 แล้วก็เข้าตัวฟันนะคะ มันเข้าทั้ง 4 ทั้ง 8 เลย เข้าตัวฟันนะคะ แล้วก็เข้า 48 ตรงๆ นะคะ เป็นพิเศษบนนะคะ เป็นพิเศษบน นี่สามโตเด่น สามโตปัง แม่มานเจาะตรงนี้ เลขสามโตแม่มานเจาะตรงนี้ เกือบแตกสามโต นอยพิเศษ คือนอยพิเศษออกอะไร นอยพิเศษออก 486 มันออก 486 แหม แล้วหวยแม่มาน 68 นี่มันมาอยู่ข้างหน้านี่ เกือบเข้าคือกัน แล้วมันก็เกือบแตกสามตัว นอย VIP นอย VIP ออกอะไร นอย VIP ออก 699 แล้วมันก็ เราแม่มานให้ 689 เนี่ย ถ้ามันออก 69 อันนี้ก็สิถืกอยู่นี่ เกือบแตกสามตัวอีกแค่แต้มเดียวนี่ อันนี้เกือบแค่แต้มเดียวนี่ เกือบแตกสามตัว หวยแม่มานเลขสามตัวปังเข้าทุกมื้อนะคะ แต่ว่ามื้อนี้พลาด มื้อนี้แค่เกือบ สุย สุยกับสุยคักโพด สุยคักแน่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปกตินะคะ แม่มานจะเอาหวยฮานอยกับหวยลาวใส่กันนะคะ แต่ว่ามื้อนี้จัก มื้อวานจักเป็นอิหยัง แยกหวยลาวกับหวยฮานอยออกจากกัน แล้วใบชุดสีขาว ดันมาออกหวยลาวบนล่าง 47 นะคะ 47 กับ 68 47 กับ 68 ออกหวยลาวบนล่างเลย ถ้าแม่มานบ่แยกนะ ได้ทั้งลาวทั้งนอยบนล่างอีกรอบ แต่ก็บ่รู้เป็นหยัง มื้อวานก็คิดอยากแยกกัน ปกติบ่เคยแยกกันเด้ หวยลาวกับหวยฮานอย แม่มานบ่เคยแยกออกจากกัน แต่ว่าอยู่ๆ แม่มานก็คืออยากแยก ก็บ่เป็นหยัง ดวงเนาะ ดวง แต่ว่าอย่างน้อยๆ มันก็เข้าเลขธูปนะคะ ล่างนะคะ 72 แล้วก็รอบปกตินะคะ แล้วก็รอบพิเศษเข้า 48 ตรงๆ นะคะ นะคะ แล้วมื้อนี้เฮาสิมาปังกันนะคะ หวยแม่มานบอกเลยว่าเข้ามาแล้ว 7 งวดนะคะ ให้มาแล้ว 7 งวดนะคะ มื้อนี้สิเป็นงวดที่ 8 นะคะ มื้อนี้สิเป็นงวดที่ 8 เนาะ ตัวฟันของมื้อนี้นะคะ ตัวฟันของวันนี้คือ 9 91 จัดไปเลยพี่น้อง 91 มาแท้ 91 นะคะ แม่มานถ้าว่าเป็นสายวิ่งรูดบอกเลยว่าเล่นหวยแม่มานได้ง่ายคักนะคะ 90 92 95 96 97 98 98 นะคะ ส่วนตัวเจาะด้วยค่ะพี่น้อง เจาะ เห็นบ่ เจาะ มื้อนี้แม่มานเจาะอยู่เลข 93 กับ 94 นะคะ 93 กับ 94 นะคะ ส่วนเลข 3 ตัวปังมื้อนี้นะคะ เลข 3 ตัวปังตัวแดงๆ นะคะ 3 ตัวปัง 3 ตัวแดงๆ วันนี้ เจาะที่ 718 แล้วก็ 214 ตัวเจาะเลข 3 ตัวปังนะคะ ที่แม่มานมั่นใจที่สุดก็คือตัวนี้นะคะ 614 อันนี้ตัวเจาะเลข 3 ตัวนะคะ ตัวเจาะเลข 3 ตัว สำหรับผู้ใดที่มีงบหน่อยนะคะ บ่จำเป็นต้องตามหมดทุกตัวนะคะ ตามเอาเฉพาะตัวที่มักนะคะ ตามเฉพาะตัวที่มักนะคะ แต่ว่าแม่มานอยากบอกว่าเลข 3 ตัวแม่มานเข้าตลอด แต่ว่ามีมื้อวานมื้อเดียวที่บ่เข้า แล้วก็ที่ แต่ว่ามันบ่เข้า มันเข้าอยู่ แต่ว่ามันสุย มันสุยมาเพราะมันเข้าข้างหน้าเนาะ ถ้ามันเข้าตัวสองตัวหลังอาจจะถูกเต็มๆ เลยนะคะ แต่ว่ามันก็สุยคักโพดมื้อวานน่ะ ก็เสียดายอยู่นะคะ ถึงหวยลาวหวยฮานอยนะ สามตัวเนาะ แต่บ่เป็นหยัง มื้อนี้เฮาจะมาปังกว่าเก่าอีก มื้อนี้จะปัง พาพี่น้องปังกว่าเก่านะคะ สำหรับคนที่มีงบนะคะ โตดไว้เลยค่ะ โตดไว้เลย หรือว่าอาจจะตัดเล่น อย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัดเล่น หวยแม่มาน อย่าลืมตัดเล่นอีหลี อย่าลืมตัดเล่นเด็ดขาดนะคะ อย่าลืมตัดเล่นเด็ดขาด มันอาจจะมานะคะ ผู้ใดมักเป็นสายวิ่งรูด ก็ใส่แต่สองตัวนี้เลย รับรองเข้าแท้แน่นอนนะคะ ถ้าผู้ใดมักแบบว่าเป็นเลขกระจายก็ตัดเล่นได้เลยค่ะ เลขสามตัวนี้ตัดเล่นได้นะคะ อันนี้ตัวสามตัวปัง สามตัวเจาะ รองลงมากับตัวนี้นะคะ รองมาจั่งค่อยเป็นตัวนี้เนาะ มื้อวานก็ต้องขออภัยเลขหวยลาวนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะ แต่บ่เข้านะคะ เกือบแตกสามตัวแต่บ่เข้าเนาะ มื้อนี้นะคะ เข้าแท้แน่นอน ฟัน 9 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วนะคะ แม่มานก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับน้ำใจ FC นะคะ FC ทุกๆคนเลยมื้อวานโอ้ยโอนมาให้แม่ม่านแบบคือแบบแม่ม่านแบบตกใจอะเพราะว่าส่วนมาก FC ของแม่ม่านจะได้เลขธูปเนาะมื้อวานจะได้เลขธูปนะคะ จะเข้าเพราะว่าเลขธูปมันเข้าพอเลขธูปมันเล่นง่ายเนาะนี่มันมีแค่3ตัวน่ะนะคะมันมีแค่3ตัวเนาะเข้า72ก็ต้องขอบคุณสำหรับน้ำใจของ FC ทุกคนนะคะที่ โอนเข้ามาให้แม่ม่านอันนี้แม่ม่านบ่ได้บังคับนะแล้วแต่ตามศรัทธานะคะ5 บาท10 บาทก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะที่ โอน น้ำใจทำบุญให้ค่านมกับลูกของแม่ม่านแล้ว กับ FC คนใดที่ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้เฮามี โชคหมู่ร่วมกันในงวดวันนี้นะคะแตกปังๆ3ตัวตรงบนล่างไปอีกเลยนะคะ แตกอีกเลยนะคะ ฮานอยแม่ม่านถือว่าแม่ม่านแม่นอยู่เด้ฮานอยนี่เพราะว่าให้มา7งวดเนาะแตกทั้ง7งวดนะ มีอยู่ติ เข้าทุกงวดบนล่างแตก3โตอีกต่างหากแล้วก็แตกปกติพิเศษนี่ บ่แม่นว่าแตกตัวใดบ่แม่นว่าแตกตัวเดียวเด้ มันสิมีบางมือมันจะมีแตก2โต2ใน3นี่บางมือก็แตก3โตไปเลยนะคะ ก็คือว่า ถ้าผู้ใดบ่อยากตามทั้ง3ตัวก็เลือกเล่นได้แต่ว่ารับรองว่าเข้า2ใน3กับ3ตัวนะคะ แม่ม่านค่อนข้างที่จะ confirm อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เอาบุญกับแม่ม่านเนาะเพื่อเป็นกำลังใจแม่ม่านสิได้ มาเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะทำแนวทางต่อไปเราจะปังไปด้วยกันอีกรอบนะคะ ผู้ใดถูกแล้วอยากโอนสินน้ำใจก็ยินดีเสมอนะคะยินดีเสมอนะคะหรือว่าผู้ใดอยากโอนหลังจากที่ถูกหวยแล้วแม่ม่านก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำใจของพี่ของน้องนะคะ มื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะโชคดีปังๆทุกๆคนค่ะ